สวัสดีน้องๆนะครับ กลุ่ม เบลเคมนะครับ นะ มีน้องๆนะครับถามเข้ามาเกี่ยวกับ Sap Vacuole นะครับ แล้วก็ Food vacuole เนาะ วันนี้พี่ก็เลยจะมาอธิบายนะครับ ให้ฟังเลยแล้วกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ หน้าที่แตกต่างกันยังไง ก็คือ เริ่มแรกนะครับ อธิบายเป็น vacuole ก่อนก็คือ vacuole เนี่ย นะครับ เป็นลักษณะของ single membrane single membrane ก็คือลักษณะคือเยื่อชั้นเดียว เนี่ย นะชั้นเดียว นะครับ ซึ่งมี 3 ประเภทก็คือ 1 คือ Sap Vacuole นะครับ2นะครับคือ Food vacuole Food vacuole นะครับ3คือ Contractile vacuole Contractile vacuole นะ และนี้พี่ก็จะอธิบาย sap ก่อนละกัน sap เนี่ยนะครับ สำคัญเลยก็คือคุณสมบัติพิเศษเลยก็คือว่าพบ เฉพาะ ใน plant นะครับอึ้งอะดิงงอะดิงงอะดิจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง นะที่น้องต้องรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับก็คือ sap vacuole พบเฉพาะใน plant นะที่เขาเรียกว่า tonoplast ไงเคยได้ยินไหม tonoplast อะ tonoplast อะ ซึ่งคุณสมบัติเด่นของมันก็คือว่า เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเพิ่มอายุ เนี่ยมันจะเพิ่มขนาดหมายความว่า เมื่ออายุ 1 ปีก็ขนาดเท่านี้ อายุ 2 ปีก็ขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกนะ เข้าใจไหมเช่นเดี๋ยววาดให้ดูแล้วกัน วาดตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นะอันนี้คือเซลล์พืช นะครับ อันนี้ก็เป็น cell wall นะ cell wall เนาะ ก็คือหมายความว่าอย่างนี้ก็คือว่าสมมติอันนี้คือนิวเคลียสแล้วกัน อันนี้คือนิวเคลียสนะ ตัว Sap vacuole เนี่ยในพืชเนี่ยนะครับ มันก็จะใหญ่มากเลย มันก็จะใหญ่มาก ก็คือจะเบียดเลย จะเบียด ตัวนิวเคลียสเลย แล้วก็ออร์แกเนลอื่นๆ สมมติอันนี้เป็นออร์แกเนลนะครับ สมมติอันนี้เป็นไมโทคอนเดรียตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันก็จะเบียดเลย นะครับ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นมันก็จะเบียด นะ โอเค พี่ไม่ต้องลงรายละเอียดในรูปเยอะแยะนะ แค่คือให้วาดให้เห็นภาพพจน์เฉยๆ และนี้ คุณสมบัติหรือหน้าที่ของมันนะ ก็คือมี 3 หน้าที่ใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1 เก็บ Malic acid นะครับใน ปฏิกิริยาใน RX ปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงอะ photosynthesis อะนะ photosynthesis นะในแคมในพืชแคม CAM นะ รู้จักใช่ไหมพืชแคมเนี่ยนะลองไปดูนะต่อไปคือ 2 เก็บ ของเสีย เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ น้ำ นะ 3นะครับ เก็บ pigment อันนี้คือคุณสมบัติเด่นๆนะคุณสมบัติเด่นๆของเขา นะครับและนี้ เนี่ยข้อ3เนี่ยสำคัญมากเปื้อน มือ ไม่เป็นไรคุณสมบัติของสำคัญข้อ3เนี่ยสำคัญมากก็คือว่าเก็บ pigment ซึ่งมีชื่อ ซึ่งมีชื่อ เด่นๆหลายตัวนะแต่เช่นละกันยกตัวอย่างละกันเช่นแล้วก็สอบออกบ่อยด้วยก็คือ แอนโทนะครับ แอนโทไซยานิน นะงงอะดิคุณไหมงงไหม แอนโทไซยานินเนี่ยเป็นสารสีม่วงนะครับคนที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าเก็บในคลอโรพลาสต์ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แอนโทไซยานินเก็บใน sap vacuole นะครับซึ่งทำให้พวกอะไรอะ พวกชบาพวก ต้อยติ่งอะไรเงี้ยมีสีม่วง ม่วงน้ำเงินอะไรเงี้ยสีม่วง ม่วงน้ำเงินนี่อันนี้แอนโทไซยานินนะโทไซยานิน ต่อมานะครับ food vacuole เนี่ย food vacuole จะพบในเฉพาะ สิ่งมีชีวิต2อย่างเท่านั้นก็คือใน โปรโตซัวนะโปรโตซัวแล้วก็สัตว์ชั้นต่ำ สัตว์ชั้นต่ำ พบในโปรโตซัว แล้วก็สัตว์ชั้นต่ำ เนาะ และนี้ประเด็นสำคัญอีกอย่างของ food vacuole ก็คือว่า ไม่ ได้ นะครับ สะสม อาหาร มันไม่ได้สะสมอาหารนะหมายความว่างี้ พี่ขอยกตัวอย่างไอ้นี่ละกันสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ นะ ตึ๊ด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  อันนี้สิ่งมีชีวิต ชนิดตึงนะ ซึ่งมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นร่องปากเนี่ยเขาเรียกว่า oral groove หรือภาษาไทยก็คือ ร่องปาก นะร่องปากโอ้ไม่เห็น ร่องปาก นะสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ อะไร นะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะก็คือ oral groove ร่องปากนะครับ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ นะ มันใช้ food vacuole เนี่ยในการที่หมายความว่ารอย่อยนะรอเอนไซม์เนี่ยรอรวมกับเอนไซม์ในถุงไลโซโซมเนี่ยย่อย หมายความว่าอย่างนี้ถ้าสมมติตัวนี้เป็นอาหารสมมติตัวนี้เป็นอาหารนะ มันก็จะบรรจุอาหารเนี่ยผ่านทาง oral groove เข้ามานะผ่านทาง oral groove เข้ามา บรรจุในถุง ตัวนี้ ในถุง food vacuole อันนี้คือ food นะครับ food vac อันนี้คือ food vacuole เนาะ food vacuole แล้วมันก็จะรอ นะครับ รวมกับถุงไลโซโซม อันนี้คือ ปิดไลโซโซม นะมันก็จะรอการย่อยโดยเชื่อมรวมกับถุงไลโซโซม นะ เพราะนั้นสรุปแล้วก็คือว่า แล้วก็จำไปเลยก็คือว่า food vacuole นะครับ พบใน โปรโตซัวแล้วก็สัตว์ชั้นต่ำ นะ แล้วก็มันไม่ได้มีหน้าที่ในการสะสมอาหารแต่มันมีหน้าที่ในแค่รอย่อยเฉยๆนะรอย่อยเฉยๆนะครับ รอย่อยเพื่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนกินอาหารเข้ามาก่อนเอาอาหารเข้ามาเก็บ แล้วให้ไลโซโซมเนี่ยซึ่งมีเอนไซม์ต่างๆนานาเนี่ย เป็นคนย่อย โอเคเนาะ สุดท้ายนะครับ คือ contractile vacuole contractile vacuole เนี่ยพบเฉพาะในโปรโตซัวน้ำจืดอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะพี่ไม่เขียนนะก็คือพบในโปรโตซัวน้ำจืด นะครับหรือพารามิเซียม มีหน้าที่ก็คือกำจัดน้ำส่วนเกินก็คือกำจัด น้ำ ส่วนเกิน นะกำจัดน้ำส่วนเกินนะครับ แล้วก็ หมายความว่าไงแล้วก็ คือถ้าน้ำมันเข้ามาอธิบายก็คือว่าถ้าสมมติอันนี้เป็น สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับโปรโตซัวน้ำจืดแล้วกัน มันก็จะดูดน้ำเข้ามาน้ำก็จะเข้ามาน้ำก็จะเข้ามาถุงก็จะเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่แล้วก็เอาไปปล่อยออกข้างนอก ปล่อยออกข้างนอก นะ เขาเรียกว่าเป็นการรักษาดุลยภาพในร่างกายอีกอย่างหนึ่งนะครับนะเพราะนั้นสรุปแล้วนะครับ คลิปสั้นๆของพี่ก็คือ จบลงเพียงเท่านี้เนาะ เข้าใจนะหวังว่าเข้าใจนะครับขอบคุณครับ